สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะแกะพี่แจ็คสันหวังกันนะคะ อะไร
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับ แกะเลย
ก็เราจะได้ลุ้นตรงนี้ไงเวลาที่เวลาพอจะแกะ
โอ้ย
อ่ะพอให้พอแกะนะถ้างั้นอ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะแกะพี่แจ็คสันหวังกันนะคะ อะไรคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดแบบนะครับ แกะเลย
ลุ้นนะ
ลุ้น
เราจะอยากได้ตัวไหนไม่รู้อะดูการ์ดไหม
มันจะ การ์ดอยู่ไหน
ยังไม่ต้องดูไหมดูแกะเลยแกะตัวนี้ดีกว่าอย่าเพิ่ง
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องดูยังไม่ต้องดูยังไม่ต้องดู
โอเค แกะเป็นไหมให้พี่พอสช่วยดูว่าตรงไหน
ต้องใช้กรรไกรครับ
อยากดูฟ้า
แล้วอยาก
ก็เราจะได้ลุ้นตรงนี้ไงเวลาที่เวลาพอจะแกะ
โอ้ย
อ่ะพอให้พอสแกะนะถ้างั้นอ่ะโอเค
มา มา มา
อ่ะให้พอใจ
มา
อ๋อ
ได้ตัวแมว
โอ้ยมีตัวแมวเหรอทำไมหนูไม่ดูตัวนั้นเลยอ่ะโอเคได้
โอ้ ทำไมทำไมยังไม่
สวยสวยโอ้ยแมวพี่แจ๊
เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะอ๋อ
ดอกไม้ค่ะ
ขอถึงมือเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนกันได้ดูก่อน
มันมีสกอตเทป
ขอดูหน่อยอ๋อไหนหันหน้าพี่แจ็คมาดู อ๋อเขากันไว้ไงคะ
หา
กันไว้ หาง
มือมีมือข้างใน
นี่ครับฐานอยู่นี่นะครับ
ไหนดูมือไหนดูมือ ไหนครับ มาใกล้ๆสิครับอ่ามา
เดี๋ยวแกะ
อันนี้จะเป็นรูเสียบนะคะ
ค่ะอันนี้เอา
อันนี้ก็เป็นหางของนะคะ
นี่
แล้วอันนี้ก็เป็นหูค่ะ
โอเค
พี่แจ็คค่ะดอกไม้
ไหนให้เป็นดูหน้าพี่แจ็คหน่อยหันมาดูหน่อยสิ
ลองดูครับพี่แจ๊คหน่อย
นี่นะคะ
ไหนนิ่งๆ โอเค อ๋อ รูปนี้
พี่แจ็คใส่กางเกงยีนใส่ใส่เสื้อใส่ใส่เข็มขัด
อยู่มาชื่อเขาอยู่ใน MV อะไรคะ ชื่อเพลงอะไร
เพลงอะจำชื่อรู้ชื่อเพลงแต่จำเพลงชื่อเพลงไม่ได้อะค่ะ
อ้าวเอาชื่อรู้ชื่อเพลงว่าอะไร
เพลง Pretty Please ครับก็คือตัวนี้ครับ
โอเค เก่งมากเขาเป็นตัวอะไรคะ
เดี๋ยว
เป็นหมาอะไรคะ
มันนะคู่
เมื่อเมื่อกี้
โอเค เดี๋ยวประกอบให้ เดี๋ยวมาประกอบกัน
น่าจะประกอบ
อ่าเขาได้ประกอบไม่เป็น
เดี๋ยวมันหักนะพระใจแม่ดูก่อนพระใจอย่าแบบฝืนไม่เป็นไรตัวนี้ก็น่ารักนะ
ผมผมอยากได้ผมอยากได้ตัวนี้
โอเค
หนูหนูหนูอยากได้ตัวนี้
เออเหมือนแม่นะ อ๋อ
ตัวนี้ก็น่ารักนะ
ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้แม่ก็อยากได้
อืม
โอ้ ค่ะ มาแม่จะโอเคอ่ะฮะเดี๋ยวขอเป็นนิ่งๆอ่ะนะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ โอเค
เดี๋ยวถอดเป็นพี่แจ็คกันเลย
เย ไหน โอเค ค่ะ
ถอดหน้าพี่แจ็คด้วยนะ
โอเค บ๊ายบาย
ถอดเลยนะคะ
ค่ะ
ถอดให้ไหมอ่ะประกอบเสร็จแล้วค่ะ
อ่าไหนไหน
นี่นะคะพี่แจ็ค
โอเค นิ่งๆหน่อยนะคะ โอเค อ๋อ หน้าพี่แจ็คเป็นอย่างนี้
หางก็เป็นแบบนี้นะคะ
เหรอคะ
ผมก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ไหนผมไหน
ด้านหลังผมก็เป็นแบบนี้หางก็เป็น
อ๋อ เร็วมากเลยค่ะ ช้าๆหน่อยค่ะ
หูเป็นแบบ
ไหนดู
สายสายรีวิว
โอเคโอเค
สายเร็ว
ไหนเดี๋ยวแม่ขอดูพี่แจ็คแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อโอเค อ๋ออ๋อแป๊บนึง
ก็จะมีกำไลตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็มีการ์ดนะคะ
อันนี้ก็คือกะ โอเคค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไหนทำช้าช้าช้าๆ เพราะว่ากล้องจับไม่ได้เลยค่ะ
ท่านท่านผู้ชมจะดูไม่ทัน
โอเค สวยค่ะ โอเค ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเข้ากล่อง
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกล่องใช่ไหมคะ โอเคค่ะงั้นบ๊ายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบา
งั้นบ๊ายบายครับ สวัสดี
ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายไหนบ๊ายบาย
ครับ เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปเก็บโชว์ก่อน
โอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ